สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงตัว Ethereum นะครับว่าตัว Ethereum เนี่ยจะสามารถกลับไปที่ all time high เดิมนะหรือประมาณ ห้าพัน เหรียญต่อ eth นะครับได้หรือเปล่านะแล้วก็ถ้าไปถ้าขึ้นไปได้นั้นเนี่ยจะขึ้นไปได้ด้วยเงื่อนไขอะไรนะครับมาดูภาพรวมตลาดกันก่อนนะครับก่อนจะเข้าไปพูดถึงตัว Ethereum นะตัวภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยดูในเว็บไซต์ของ ซี เอ็น บี ซี นะครับหุ้นของตัวสหรัฐสหรัฐอเมริกานะครับวันนี้วันอาทิตย์นะปิดก็ปิดตลาดอยู่นะครับแต่ว่าเรายังไม่เปิดตลาดนะปิดตลาดนะตัวดาวโจนส์ก็เขียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามาดู Pre Market นั้นเนี่ยก็คาดว่าจะแดงนะทั้งตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตัว NASDAQ นะครับแล้วก็ราคาน้ำมันก็น่าจะย่อต่ำลงมานะส่วนตัวความผันผวนของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นเนี่ยตัว เอ่อ วี ไอ เอ็กซ์ นั้นเนี่ยก็ยังอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ยังอยู่ในระดับ เอ่อกลางๆอยู่นะสำหรับตลาดหุ้นนะครับของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ข่าวพาดหัววันนี้เนี่ยก็เห็นบริษัทของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะที่ มีการ report นะครับ ตัว second quarter ออกมานะเท่าที่ดูพาดหัวข่าวแล้วเนี่ยก็บอกว่ารายได้นะครับจากการประกอบการนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าขาดทุนนะครับจากการลงทุนนะครับท่ามกลางตลาดนะที่ย่อต่ำลงอยู่ตอนนี้นะยังไม่ได้ไปดู detail นะแต่ว่าก็เป็นช่วงที่ตัวบริษัทเอ่อ Berkshire Hathaway นะของ Warren Buffett นั้นเนี่ย มีการประกาศผลประกอบการ quarter ที่สองออกมานะครับดูภาพรวมตลาดของตัวคริปโตนะค่า Fear and Greed Index นะของตัว Bitcoin ก็ยังอยู่ที่ level Fear อยู่นะครับ เอ่อก็ลดลงมานะถ้าเทียบกับอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วอยู่ที่สามสิบเก้านะ Fear เหมือนกันนะแล้วก็เทียบกับเดือนที่แล้วนั้นเนี่ยถือว่าดีขึ้นนะเดือนที่แล้วอยู่นี้อยู่ที่ Extreme Fear นะค่าอยู่ที่ประมาณยี่สิบนะวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบนะครับ ภาพรวมของตลาดคริปโตนี้เนี่ย total value นะของตัวตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ยก็ยังอยู่เหนือ หนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐอยู่นะ ในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะทั้งตัว Bitcoin แล้วก็ Altcoin ส่วนใหญ่นั้นเนี่ยราคาก็ไม่ได้ เอ่อเพิ่มขึ้นหรือลดลงมากนะเทียบกับยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะแต่ว่าถ้าเราเทียบจากหนึ่งเดือนที่ผ่านมาสามสิบวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัว Bitcoin นั้นถือว่าขึ้นมาเยอะนะประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะตัว Ethereum ขึ้นมาประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ Binance ขึ้นมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะตัว เอ็กซ์ อาร์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Cardano นะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Cardano เองนั้นเนี่ยชาวเองก็เพิ่งจะเรียกว่าต่อกลับไปนะมีคนไปพูดนะว่า Cardano คือลัทธินะคือศาสนาไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยนะชาวก็เลยทวิตตอบกลับไปนะ Solana เองก็ขึ้นมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Polkadot ขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ Avalanche หนึ่งเดือนที่ผ่านมาขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Matic Matic ช่วงนี้ค่อนข้างร้อนร้อนแรงเหมือนกันนะ ก็ ขึ้นมา หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาไปเป็น partner กับ หลายๆที่เลยนะครับทั้งตัว Disney นะครับตัว The Sandbox นะ Mercedes-Benz นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆที่นะ ที่ไม่ได้พูดไปนะครับตัวชิบะขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ Uniswap เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้เนี่ย coin โดยเฉพาะ coin ที่อยู่บน Ecosystem นะของ Cardano นั้นเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีนะเพราะว่าตัว coin ที่อยู่ใน Ecosystem ของ Ethereum นะค่อนข้างที่จะให้ performance ได้ดีเหมือนกันนะในช่วงที่ Ethereum กำลังจะเข้าสู่ The Merge นะครับ นะนั่นก็เป็นภาพรวมนะทั้งหมดนะครับของตัว ตลาดคริปโตนะพูดถึงตัว Ethereum นะครับอีเวนต์สำคัญนะที่กำลังจะมาถึงนะครับก็คือตัว The Merge นับถอยหลังนะครับ ค่า difficulty bomb countdown นั้นเนี่ยก็เหลือเวลาอีกประมาณ สามสิบหก วันนะครับสามชั่วโมงนะ ค่า difficulty bomb นั้นก็คือจะเป็นความยากนะครับของนักขุดนะที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อที่จะไม่ให้มีคนไป run นะไม่ให้มี miner ไปไป run บนระบบที่เป็น proof of work นะก็จะย้ายนะ เพื่อที่จะเตรียมย้ายนะไปสู่ proof of stake นะครับส่วน อีเวนต์อีก milestone หนึ่งนะที่จะมาถึงก็คือ วันที่สิบนะครับเดือนสิงหาเนี่ยนะก็จะมีตัว Goerli Testnet นะครับของตัว Ethereum นะก็เหลืออีกประมาณสองวันนะถ้าตรงนี้ผ่านไป ได้ด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรนั้นเนี่ยก็เชื่อได้ว่านะครับ The Merge ก็น่าจะราบรื่นนะน่าจะตรง ตรงตามแผนที่ตั้งเอาไว้นะครับ ส่วนตัว Mainnet นะตัว The Merge นั้นเนี่ยก็จะ มีขึ้นนะอีกสี่สิบสองวันนะหรือประมาณวันที่สิบเก้าเดือนกันยานะครับ นั่นก็เป็น milestone สำคัญนะของตัว Ethereum นะตัว Ethereum นั้นเนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยตัว Ethereum ค่อนข้างจะสำคัญนะกับตลาดคริปโตไม่ใช่กับตัว Ethereum แล้วก็ Ecosystem ของตัว Ethereum เองด้วยนะแต่ว่ามีความสำคัญนะถ้า The Merge สำเร็จนั้นเนี่ยก็มีความสำคัญกับตลาดคริปโตทั้งหมดแล้วก็ผมคิดว่า ตัว Ethereum นั้นเนี่ยจะสามารถที่จะเป็น อีกตัวหนึ่งที่จะดึงนะตลาดคริปโตรวมถึงตัว Bitcoin ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ แต่วันนี้จะมาพูดหน่อยนะว่า มี scenario ไหนบ้างนะที่จะทำให้ตัว Ethereum นั้นเนี่ยสามารถที่จะกลับขึ้นไปที่ all time high เดิมหรือที่ประมาณ ห้าพัน เหรียญนะต่อ Ethereum ได้นะครับ เออมันมีบทความหนึ่งนะอันนี้ผมจะประเมินจากบทความบทความนี้นะครับซึ่งคนที่เขียนบทความนี้นั้นเนี่ยมีชื่อว่า Arthur Hayes นะครับซึ่ง เอ่อถ้าไปดูประวัติเขาเนี่ยจริงๆ Arthur นั้นเนี่ยก็เป็นดูในวิกิพีเดียนะครับ ก็ตรงนี้บอกว่าเป็น American banker นะเป็นนายธนาคารนะของอเมริกันนะแล้วก็ เป็นผู้สนับสนุนตัว Bitcoin นะเคยเป็น ซี อี โอ แล้ว Co-founder ของ BitMEX นะ BitMEX นะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มนะที่ให้ trading ตลาด future นะของ ตัวคริปโตนะครับ ก็เป็นคนหนึ่งนะที่อยู่ในวงการแบงค์นะแล้วก็วงการคริปโตนะค่อนข้างเป็นคนที่ มีความน่าเชื่อถือเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมจะประเมินนะจาก ข้อมูลนะที่ทางอาร์เธอร์เนี่ยมีการออก blog post ออกมานะเมื่อวันที่ ห้า สิงหาที่ผ่านมานะเขาประเมินเศรษฐกิจ ภาพรวมทั้งหมดนะซึ่งเขียนไว้ยาวเลยทีเดียวนะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปสั้นๆนะให้เพื่อนๆได้ฟังนะเดี๋ยวส่วนตัวโพสต์ตรงนี้นั้นเนี่ย ใครอยากอ่านเพิ่มเติมอยากดูเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์นี้ไว้ในกลุ่ม Telegram นะก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ได้นะโดยที่โพสต์ในบทความนี้เนี่ยเขาก็ไล่เรียงมานะตั้งแต่เศรษฐกิจภาพใหญ่นะ macroeconomic นะครับการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็มีผลกระทบนะกับ ตัว เอ่อ economic ของสหรัฐอเมริกายังไงบ้างนะตลาดบ้านยังไงบ้างนะดอกเบี้ยบ้านนั้นเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นนะจากการที่เฟดมีการ ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ประเมินนะจุดประสงค์ทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะประเมินนะว่าจะมี option ไหนบ้างนะที่จะทำให้ตัว Ethereum นั้นเนี่ยสามารถที่จะวิ่งกลับเข้าไปไปที่ all time high เดิมได้บ้างนะหรือว่าถ้าเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าไม่สามารถที่จะกลับไปที่ all time high เดิมได้ที่ประมาณ ห้าพัน เหรียญต่อ Ethereum นั้นเนี่ยราคา Ethereum นั้นเนี่ยจะไป ในทิศทางไหนนะแล้วก็ มีเงื่อนไขไหนบ้างนะที่จะทำให้มันไปถึงจุดนั้นนะ ผมจะสรุปนะจากตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูช่วงต้นนะของโพสต์นะครับ ของ blog post ตัวนี้นะเขาประเมินไว้สี่ option นะหรือว่า สี่ scenario นะที่จะทำให้ตัว Ethereum นั้นเนี่ย ไปอยู่ที่ระดับราคาต่างๆนะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อนนะโอเคมี สี่ scenario ตรงนี้นะครับ scenario ที่หนึ่งนะก็คือ Fed Pivot นะครับ บวกกับ Ethereum นะประสบความสำเร็จนะ The Merge ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ scenario ที่สองนะ คำว่า Fed Pivot เนี่ยหมายความว่า Fed เนี่ยจะ ไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะที่รุนแรงจนเกินไปนะในการขึ้นดอกเบี้ยครั้งต่อไปนะครับแล้วก็ scenario scenario ที่สองนะก็คือ no Fed Pivot นะบวกกับ Ethereum นะครับ ประสบความสำเร็จนะ จากการที่จะทำ The Merge นะแล้วก็ scenario ที่สามก็คือ Fed ไม่ Pivot นะครับ แล้วก็ Ethereum นั้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะกับตัว The Merge นะครับมีการเลื่อนออกไปนะแล้วก็ scenario ที่สี่ก็คือ Fed Pivot นะกลับตัวนะครับซึ่งคำว่า Fed Pivot เนี่ยก็ ประมาณว่าสนับสนุนนะให้สินทรัพย์เสี่ยงรวมถึงตลาดคริปโตนั้นเนี่ยจะเป็นผลบวกนะกับสินทรัพย์เสี่ยงนะครับตัวตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตนะครับ เอ่อเพจเอ่อ scenario ที่สี่ก็คือ Fed Pivot แล้วก็ Ethereum The Merge ไม่ประสบความสำเร็จนะเขาก็ประเมินนะว่าในแต่ละ scenario นั้นเนี่ยจะทำให้ราคา Ethereum นั้นเนี่ยไปอยู่ในจุดที่เท่าไหร่บ้างนะผมสรุปนะ มาตามตารางตรงนี้เลยนะครับ จากบทความของเขานะ นะตัวแรกนะครับถ้าเกิดเฟดนะครับมีการ pivot นะมีการไม่ขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงเกินไปนะครับบวกกับ The Merge นะครับประสบความสำเร็จนะ Ethereum ก็จะสามารถกลับไปที่ประมาณ ห้าพัน เหรียญได้นะส่วน option ที่สองนะก็คือ เฟดนะครับไม่ pivot นะก็คือมีการขึ้นดอกเบี้ยที่รุนแรงต่อไปนะบวกกับ บวกกับเอ่อ Ethereum นะครับ บวกกับตัว Ethereum ที่ ประสบความสำเร็จ The Merge นะก็จะทำให้ราคา Ethereum ไปที่ประมาณ สามพันห้าร้อยหกสิบสอง เหรียญนะต่อ eth นะครับ แล้วก็ option ที่สามนะก็คือ เฟดนะครับไม่ pivot นะก็คือมีการขึ้นดอกเบี้ยที่รุนแรงต่อไปนะครับบวกกับ ตัว The Merge นะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะมีการเลื่อนออกไปนะครับราคาก็จะไปที่ประมาณ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด นะก็คือ low เดิมนะที่เคยทำไว้นะครับ ส่วน option ที่สี่นะก็คือ Fed Pivot นะมีการไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะที่รุนแรงจนเกินไปนะบวกกับตัว The Merge ไม่ประสบความสำเร็จนะก็จะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะซึ่ง หนึ่งพันหกร้อย ก็อยู่ที่ราวๆราคาปัจจุบันที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือสี่ option ตรงนี้นะครับ option ที่สี่ option ตรงนี้เนี่ยผมทำขีดเส้นไว้ตรงนี้นะก็คือเส้นสีส้มนะครับสีสีส้มก็คือสูงสุดเลยนะ ห้าพัน เหรียญนะต่อ eth นะครับสีเหลือง สามพันห้าร้อย นะครับแล้วก็สีม่วง หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้วก็ สีแดงก็คือ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด นะ ถ้าถามวันนี้นะประเมินนะตามสถานการณ์ตามวันนี้เนี่ยตามที่ผมได้พูดไปในคลิปเมื่อวานนะว่าเฟดนั้นเนี่ยน่าจะ ขึ้นดอกเบี้ยอีกนะเพื่อที่จะมีการลดเงินเฟ้อนะมีเพราะว่ามี room นะที่จะขึ้นดอกเบี้ยอยู่นะดังนั้นเนี่ยผมส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่า option ที่สองกับ option ที่สามน่าจะมีความเป็นไปได้ที่สุดนะก็คือเฟดนะน่าจะ ไม่ pivot นะน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ย ไปต่อนะเพื่อที่จะลดเงินเฟ้อนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูนะ milestone สำคัญอีกทีก็คือวันที่สิบนะเดือนสิงหานี้นะที่จะมีการประกาศเงินเฟ้อนะของเดือนกรกฎาคมนะที่จะประกาศวันที่สิบนี้เนี่ยว่าจะลดต่ำลงหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าให้ประเมินวันนี้เนี่ยนั้นเนี่ยผมคิดว่านะเฟดน่าจะยังไม่ pivot นะน่าจะยังไม่กลับตัวนะ ส่วน The Merge นั้นเนี่ยจะมีความ ประสบความสำเร็จหรือเปล่านะ option ที่สองก็คือประสบความสำเร็จครับส่วน option ที่สามก็คือไม่ประสบความสำเร็จนะมีการเลื่อนออกไปนะตรงนี้เนี่ยหมุดหมายสำคัญนะ วันที่สำคัญวันหนึ่งก็คือ วันที่สิบเหมือนกันนะเข้าใจว่าน่าจะประมาณวันที่สิบนะที่จะมีการ test ตัว Goerli Testnet นะครับ คืออีกสองวันตรงนี้นะว่าจะราบรื่นนะมี มี bug มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะถ้าราบรื่นนะผมคิดว่า ก็น่าจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะประสบความสำเร็จกับตัว The Merge แล้วก็จะไม่เลื่อนอีกนะดังนั้นเนี่ยถ้าให้ประเมินวันนี้เนี่ยผมคิดว่า option ที่สองกับ option ที่สามนะน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะดังนั้นเนี่ย ก็ราคานะคิดว่าน่าจะอยู่ในโซนนี้นะถ้าเกิด ประเมินณวันนี้นะผมคิดว่าราคาตัว Ethereum นั้นเนี่ยก็น่าจะอยู่ range ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ไฮไลท์สีแดงตรงนี้ก็คือสามารถที่จะ เอ่อเรียกว่าแย่ที่สุดแล้วเนี่ยก็คือ option ที่สามนะ เฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็ Ethereum มีการเลื่อนออกไปนะครับ ราคา Ethereum อาจจะกลับไปที่ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐต่อ eth นะครับ ส่วนนะดีที่สุดนะในช่วงในช่วงตลาดแบบนี้นั้นเนี่ยผมคิดว่า The Merge ประสบความสำเร็จนะครับบวกกับเฟดนะครับที่ไม่กลับตัวนะราคา maximum ที่เราจะได้เห็นอาจจะที่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะตามที่ทาง Arthur นะอันนี้อ้างอิงตามข้อมูลนะที่ทาง Arthur ได้ประเมินไว้นะราคาตรงนี้นะโดยที่เขาดูจากเศรษฐกิจภาพใหญ่ภาพรวมต่างๆนะแล้วก็ ตัว transaction ต่างๆที่เกิดขึ้นบนตัว Ethereum ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ total value ตรงล็อกต่างๆที่อยู่บนตัว Ethereum ด้วยนะสำหรับใครอยากจะอ่านเพิ่มเติมนะก็ไปอ่านได้นะเป็นบทความที่ค่อนข้าง ยาวเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของเฟดนะจะมีการ pivot หรือเปล่ากลับตัวหรือเปล่านะจริงๆมันมีข้อมูลที่สามารถทำให้เชื่อได้ว่า เฟด จะกลับตัวได้เหมือนกันนะเช่นตัวราคาน้ำมันนะที่ลดลงนะราคา อาหารนะที่ลดลงเหมือนกันนะก็ถ้าอ้างอิงตามข้อมูลตรงนี้นั้นเนี่ยผมคิดว่าโอเคมีเฟดมีโอกาสที่จะ pivot นะ รวมถึงนะตัว จี ดี พี ที่ติดลบมาสอง สอง quarter แล้วนะก็ถ้าดูข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะว่า จะ pivot นะ option ที่หนึ่งกับ option ที่สี่ก็ยังมีความเป็นไปได้นะแต่ว่าถ้าดูข้อมูลตามเมื่อวานนะที่ผมโชว์ให้ดูก็คือ unemployment rate นะที่ยังต่ำอยู่นะบวกกับตัวเลขการจ้างงานที่สหรัฐอเมริกาที่มีเพิ่มมากขึ้นนะ บวกกับเงินเฟ้อนะที่อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่นะถึงแม้จะลดมาเดือนนี้ผมก็คิดว่าไม่น่าจะ ลดเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเฟดก็น่าจะ ไม่ยังไม่กลับตัวนะยังยังจะมีการขึ้นดอกเบี้ยที่ที่ที่เรียกว่าเอ่อ aggressive อยู่เหมือนเดิมนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าให้ผมประเมินก็คือ option สอง option สามนะน่าจะเป็นไปได้นะบน scenario ที่ no Fed pivot นะครับทั้งสองตัวนะครับส่วนตัวที่จะเป็นปัจจัยสำคัญให้กับตัว Ethereum นะครับก็คือตัว The Merge นะว่าจะ ประสบความสำเร็จ เอ่อหรือเปล่านะมากน้อยแค่ไหนนะ จะเลื่อนหรือเปล่านะก็คือวันที่สิบนี้นะเรามารอรอมาดูกันอีกทีนะ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลนะทั้งหมดนะที่ผมอยากจะ มาแชร์ให้ฟังวันนี้นะ เดี๋ยวลิงก์ที่เป็นบทความของตัว Ethereum เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ช่องกลุ่ม Telegram นะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าไปร่วมกลุ่มก็สามารถไปร่วมกลุ่ม Telegram Bitcoin ลงทุนบอยด้วยครับสำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนั้นก็สามารถกดเป็นผู้สนับสนุนช่องใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ